สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นเถ้าสงครามอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เอายากยากง่ายง่ายไม่รู้จะยากหรือจะง่ายนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าผมอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ สุสานวีรชนเออริซ่านะครับ ข้างบนก็เป็นเออริซ่าเหมือนกันนะฮะแต่เป็นสุสานรองนะครับ นี่ผมอยู่ที่นี่นะ การจะมาที่นี่ก็ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ จากนี่จากนี่จากนี่จากแท่นยกนี่มาเลยนะครับ แท่นยกมา เราจะมาเก็บเถ้าสงครามที่สุดเท่สุดว้าวนะครับ ไปกันเลยนะฮะ เราก็จะมา ตรงนี้นะครับ วิ่งมาโลดฮะวิ่งโลดโลดมันเลยครับ แล้วก็หลบเงือบตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลิฟแล้วก็ไปเลยครับ <laughs> คุณรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยเออจะทันไหมจะทันไหมเอ้ยแมงมาพอดีนะครับ แล้วเราก็ต้องลงไปด้านล่างนะครับ ลงมานะฮะ แล้วก็วิ่งโลดโลดมาเลยครับ วิ่งมาเลยฮะโลดโลด วิ่งโลดโลดเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาโลดโลดนะฮะตรงไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็รอนะฮะ รอนะครับ โอ้ทำไมมันชนกันนะ <laughs> ชนกันซะแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เถ้าสงครามเขตศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้แม่เจ้า ชนกันซะแล้ว ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ พอจากตรงนี้นะครับ เราจะต้องลงมาบริเวณนี้นะครับ ลงมาเรื่อยๆตรงนี้ก็เราก็จะต้องหลบฉากซ้ายฉากขวานิดนึงนะครับ เราปุ๊บนะฮะแล้วก็มาหลบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หลบเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาตรงบริเวณนี้นะครับรีบวิ่งมา ให้เราก็มาเราตรงตรงศพนี้นะครับ ตรงศพนี้นะฮะแล้วเราก็ลงไปนะครับ ลงไปฟึบนะแล้วก็โดดลงไปนะครับ ฟึบ แล้วก็มาที่นี่นะครับ ฟึบ นี่ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะมาจุดที่ต่ำที่สุดนะครับบริเวณนี้นะ บริเวณนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแต่เราจะไม่ไปตรงนู้นนะครับ เราจะลงมาด้านล่างนี้นะครับ พึบนี่นะ แล้วคราวนี้ก็ลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับ ง่ายหรือยากมาอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ไอ้ตรงกระโดดกระโดดนี่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียวนะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับวิ่งไปเลยลองสนใจมันแล้วก็ขึ้นมาบนโอ้ย แม่เจ้า อู้ มันจะขนาดนี้เลยเหรอจะตายตรงบันไดไหมเนี่ย เฮ้อ กินเลือดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีรถอีกนะครับ รถอีกคันหนึ่งนะฮะ ให้เราวิ่งมานะครับ วิ่งมาตรงนี้จะต้องโดนนะฮะหนึ่งทีนะครับ แนะนำว่าเพิ่มพลังเอาไว้เยอะๆนะครับ เราจะต้องหลบเข้าตรงนี้นะครับ โอ้โห แม่เจ้า ยืนโชว์หลาเลย อ่าฮะเรียบร้อยนะ อ่าฮะ ว่าไงน้อง อ๋อ เดี๋ยวผมขอดูบริเวณนี้นะครับว่าเราจะสามารถหลบได้อย่างไรนะฮะ นี่ถ้าเราลงมาตรงนี้เราแทบจะหลบไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ผมคิดว่านะ มันจะต้องมา โอ้ เราจะต้องมาตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาด้านนี้ โอ้โห แล้วก็วิ่งตรงมานะครับ วิ่งตรงมาด้านนี้ แล้วก็มาหลบตรงนี้นั่นเองนะฮะ ว้ายไอ้บ้า โอ้ยไอ้บ้า ใจร้าย เสียบซะเลยนี่แน่ แล้วอย่างแกคิดว่าจะตายไหมนี่ แกก็ไม่เคยจะตาย เออ โอเค เราต้องหลบเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็รอรถขึ้นไปเสร็จเราก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ เลี้ยวมาตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิฟต์นะฮะ เราก็จะขึ้นลิฟต์นะครับ ผมจะมาทวนอีกทีนะ ลงมาจี แล้วเราก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบนนี้ พอขึ้นมาบนนี้เสร็จนะครับ มันจะมีไฟอยู่นะฮะ ให้เราหลบมาตรงนี้นะครับ ไฟมันจะพุ่งมาด้านเราก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะครับ ว่าตอนแรกนั้นไฟมันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ คือตอนแรกไฟมันจะพุ่งไปด้านนี้นะครับ เราจะต้องวิ่งหลบมานะฮะ แล้วก็ต้องฟันขึ้นไปนะครับ ฟันขึ้นไปเพื่อให้ไฟสาย ไอ้ไฟฉายนี่นะฮะ มันส่องนะครับ เพื่อให้ไฟฉายมันส่อง ส่องไปที่รถนะครับ นี่ แต่ว่าไฟตรงนี้ยังอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆอาจจะต้องแบบ เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะต้องหลบไฟอย่างเงี้ย ก็เลยฟันมัน นี่ เราก็หลบตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ วิ่งยาวนะครับ เก็บศพนะครับ วิ่งยาวลงมาตรงนี้นะครับ นี่มีของให้เก็บด้วยฮะ แมงปอนะครับ แล้วก็รอนะครับ โอ้โอ ตรงนี้เราก็จะต้อง รอหลบมานะรอหลบรถนะครับแล้วเราก็วิ่งมานะครับ นี่ วิ่งมาบริเวณนี้ เพียงเท่านี้นะครับ รถนี่คือจุดแรกนะครับรถมันจะชนกันนะครับที่นี่ นี่นะฮะ รถมันจะชนกันที่นี่เลยนะครับ แล้วสิ่งที่ เนี่ยนะฮะตรงนี้มันจะมีไอ้สว่างสว่างอยู่ตรงนี้นะครับ รถมันจะสวนกันตรงนี้ฮะแล้วมันก็ชนกันแป้ง แป้งแป้งแป้งฮะแล้วเราก็จะได้นะครับเถ้าสงครามชิ้นนี้นะครับเป็นเถ้าสายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนะครับ เขตศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขตศักดิ์สิทธิ์ยกโล่ขึ้น นะฮะสร้างเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งพฤกษาทองนะครับฟื้นฟู เอช พี อย่างต่อเนื่อง พลังป้องกันก็เพิ่มขึ้นพันธมิตรในเขตศักดิ์สิทธิ์จะได้ผลเช่นเดียวกันนะฮะใช้กับอาวุธประเภทโล่ทุกชนิดนะครับ นี่เป็นไงสายศักดิ์สิทธิ์ของเรามาถึงห้าอันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เทสเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปใช้เขตศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่นี่นะครับโอ้ไปไม่ได้ฮะ <laughs> ไปไม่ได้ ยังไม่เคยผ่านด่านนี้เลย โอ้มีดอกให้เก็บนะ ดอกเบอร์หกทั้งนั้นเลย นี่นะฮะเอลิซ่า เราจะกลับยังไงล่ะทีเนี้ย ฮะ เราจะกลับยังไงล่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเทสให้ดูนะครับ นี่ฮะพวกไฟฉายอะไรทั้งหลายนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ แค่เราไป ไปจัดการกับเสาตรงนั้นนะครับ เพียงแค่นั้นนะฮะ รถมันก็จะชนกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ ต้องขึ้นไปก่อนนะฮะยังวาร์ปไม่ได้ รอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาจัดการหัวหน้ากันนะครับที่นี่ ว่าได้อะไรเนี่ย เอลิซ่านี้ถ้า ผมคิดว่าง่ายนะวิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องใช้อะไรเลยนะรู้จังหวะมัน แต่แนะนำว่าตัวเบานะครับตัวต้องเบาอย่างเช่นผมนะไม่มีกางเกงนะครับเบาเบา อู้ เอาละเราได้เวลาวาร์ปได้แล้วนะ เราจะวาร์ปไปนะครับ วาร์ปไปเรา ใช้กับโล่นะครับเถ้าสงครามชิ้นนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ชุดที่ได้มาให้ดูนะครับว่า คุ้ม เท่ง่ายเรามาใส่ชุดก่อนนะครับ นี่ฮะหมวกเกราะ แล้วก็นี่ฮะผู้พิทักษ์พฤกษาแล้วก็โคตรจะหนักเลยครับ มือนะครับ แล้วก็ กางเกงนะครับนี่แล้วก็ใส่โล่นะครับอ๋อเดี๋ยวก่อน ใส่เถ้าสงครามก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาโล่ทองทองนะเถ้าสงคราม โล่ทองทองเท่ๆนะครับ ตัวไหนได้ศักดิ์สิทธิ์บ้างเอ่ยพลังเวท นี่เอาตัวนี้มีศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่มีโล่อะไรที่เป็นศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเอาทองทองนี่ก็ได้นะฮะเบาหน่อย เราจะใช้นี่นะครับเขตศักดิ์สิทธิ์นะฮะศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่เป็นไงฮะ ถือโล่ก่อน นี่ พาพา เปิดไฟพาพา นี่ เป็นไงเรารู้สึกว่า เราจะ กาดนะฮะ แล้วเราก็จะกดนะครับ เขตศักดิ์สิทธิ์เออโช เออโช เป็นไงเล่า เดี๋ยวเราเรียกเพื่อนก่อนนะครับ ฟึบ นี่ พวกนาย เราจะต่อสู้เคียงข้างกัน ข้านี่โอ้ยังกิ้งได้อยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ถือดาบหนักนะหมาจงกัด นี่ เดี๋ยวเราดูหมาพลังลดนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มพลังให้กับหมานะครับ นี่ฮะหมาพลังลดแล้วนะครับ อ้าวเราจะทิ่มค่อยทำไมเนี่ย หมาพลังลดเราก็จะเพิ่มพลังให้กับหมาแฟบ หมาพลังเพิ่มขึ้นบ้างไหม แฟบ เฮ้หมาพลังเพิ่มนะฮะเห็นไหมเพิ่มเรื่อยๆนะครับ แต่อีกตัวนึงไม่เพิ่ม แพว เห็นไหมเพิ่มมาแล้ว นี่นี่นี่เลือดเพิ่มนะ หมาจงอยู่ในเขตของข้านี่แหละอาคมที่จะปราบผีทั้งหลาย <laughs> เป็นไงครับเท่มะลา หมาในอาคม <laughs> เออ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ